컴퍼니와 찰리가 있기 때문에 제가 여기서 편안하게 모든 것을 할 수 있었어요. 그리고 돌아가는 날까지도 잘 챙겨주고 늘 끝까지 함께 같이 해주시고 일 많이 힘들었을 텐데 일도 제가 원해서 한 거거든요.
เนาะ
쉬는 날 계속 파티도 잡아주신다고.
เนาะ
Sorry everyone. Sorry,
โดนนะเนี่ยคุณไปขัดเขาเนี่ยคุณโดนนะ
sorry everyone. Sorry everyone. I one minute. 아, 일도 잡아주시, 뭐지, 일도 하지 말고 그 좀 쉬라고 했는데 제가 욕심 내 서 일을 하긴 한 거거든요.
ล่ามจำได้ไหมล่ามยังจำไม่ได้เลยแปลให้ครบแล้วเตีย
근데 다들 많이 피곤하셨 을 텐 데
ล่ามแปลประโยคสุดท้าย
좀 푹 쉬시고 행복한, 좀 송크란 때도 많이 힘들었을 텐데 같이 가족들이랑도 못 놀고 힘들었을 텐데 제가 한국에 있는 동안 좀 푹 쉬시길 바랍니다.
เนี่ยกูได้ยินคำเดียวเลยกูได้ยินคำเดียวเลย
ใช้เวลานิดนึงนะใช้เวลานิดนึง
แป๊บนึง
Sorry.
ใครด่าล่ามกูนะแปลไม่ครบใครด่าล่ามกูแปลไม่ครบไม่ได้นะเว้ย
เอาตรงนะเมื่อกี้
อย่าเพิ่งขัดเดี๋ยวล่ามลืม
ก็ นะคะ
กูได้ยินคำเดียวเลยคำว่าสงกรานต์
ก็คือตอนแรกอะกามินบอกว่าจะพูดหลังจบไลฟ์แต่ว่าตอนนี้ก็คือขอโอกาสพูดขอพื้นที่พูดนิดนึงแล้วค่ะก็คือ ก็ตลอด แบบว่าที่ได้ทำงานกับบริษัทพี่ชัดพี่แน็กอย่างเงี้ยค่ะก็ happy มากๆแล้วก็ยินดีมากๆเพราะว่าทุกคนก็แบบทั้งที่เขาสามารถมาทำงานที่ไทยได้ก็เพราะว่าทุกคนช่วยช่วยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เปิ้ลพี่ปูที่แบบช่วยดำเนินเรื่องทุกอย่างให้ ทำให้สามารถมาได้ก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็
จริงๆจริงๆ
แบบด้วยความที่มีทุกคนอยู่ด้วยมีทั้งแบบ คนอื่นๆในบริษัทแล้วก็มีพี่แน็กอยู่ด้วยก็เลยทำให้เขาแบบ happy มากๆที่ได้ทำงานที่นี่นะคะแล้วก็เหมือนทุกคนก็เหนื่อยกันมาเยอะเหมือนกันตลอด40วันเพราะว่า แบบเขาก็อยากทำงานทุกคนก็พยายามหางานให้เขาทำก็เลยแบบถึงแล้วแม้แต่สงกรานต์ก็ไม่ค่อยได้หยุด <laughs> เพราะว่าต้องทำงานกันอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแล้ว ก็รู้สึกผิดด้วยแต่ว่าก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะแล้วก็
Sorry, Charlie Company.
ให้ครบ
ก็แบบดีใจมากๆนะคะที่แบบได้ทำงานกันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
โอ้ย
ถูกเลย
ล่ามความจำดีมาก เก่ง มากค่ะคุณล่าม
I'm happy too. Happy, happy.
นี่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลนี่พี่ปู
แบบอย่าว่าหนูเลยนะคะ
Thank you.
คือขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
Thank you very much
จริงๆ Thank you.
you beautiful you เหมาะเหมาะ
หมอเดี๋ยวดูเดี๋ยวนี่ดูเดี๋ยวดูนี่เฮ้ย
เออ
เฮ้ยคุณกอดคอหน่อย
กิ่งทองใบรับรองแพทย์
หยิกแก้มหน่อยหยิกแก้มน้อยหน่อย
โอ้โห นี่ให้ขายของก่อนวันนี้เป็นสินค้าที่ต้องบอกกันว่า
ครับผม
เหมาะกับผู้หญิงส่วนใหญ่ในผู้หญิงหลายคนจะใช้แต่ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้กามินเนี่ยเขารู้เรื่องทุกตัว
เออ
ต้องบอกกันว่าสินค้าเนี่ยเราเคยรีวิวอีกตัวของเขาแล้ว
ครับ
แล้วก็คือตัวนี้มีหลายคนรู้จักอยู่แล้วแต่วันนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจเนี่ยผมจะบอกให้ว่าสวยนะผมชอบมากแล้วคือข้างในเนี่ยเป็นขมิ้น
ใช่
ขมิ้น ขมิ้นชื่อเหมือนใคร
ไหนไหนไหนโชว์เนื้อข้างในหน่อยค่ะ
สวยสวยสวย
สวย
สวยเหมือนใคร
เหมือนน้อง
เออ
เออ
NKK Skin
สวย
you
เอ้า
เป็นโลชั่นเนื้อบิง
ส่งเพลงในไลน์ไปอะเอา
ทุกคน Calendula 꽃 flower calendula 빙수 로션 빙수 ใช้เพียวหรือผสมโลชั่นทั่ว
ทั่วไป
ทั่วไป ทั่วไปกระปุกละ200สองอี맞아요?
네.
228 บาททุกคน 와, 저 이거 한번 테스트 해봐도 돼요?
เป็นโลชั่นเนื้อบิงซูนะคะ อันนี้
그럼?
อยู่นี่
와.
ทำไมกูจบแล้วดูไม่น่าใช้เลยวะ
근데 일단은 너무 이뻐요.
แพ็กเกจสวยมาก
일단 너무 이쁘고 그리고 일단 그 가볍고 그리고 이 밤 재질이 진짜 부드럽게
เนื้อบางเบามาก
피부 자극 없이
สามารถทาได้โดยไม่ระคายเคืองผิวเลยนะคะ
ผมจะบอกให้เรื่องหนึ่งนะครับว่ากลิ่นเนี่ยตัวสครับหอมาก
อันนี้สครับ อันนี้หอมมาก
นี่สครับขมิ้นตัวนี้หอมมาก ไม่ผมน้ำมันก่อน
อ๋อ
ไม่แล้วใครเขาใช้เยอะขนาดนั้น
ไม่แบ่งกันไง
อ๋อ
แบ่งกันไง
ชอบการแบ่งกัน
ชอบซาวเด็กซาวอะวันนี้
คือผมจะบอกให้ว่ามันใช้เยอะเกินในแจ็คอะแต่ก็ได้อยู่
เพราะสงกรานต์ที่ผ่านมา
ใช่อันนี้นะคะ แล้วเราก็สครับไปเรื่อยๆๆจนกว่ามันจะแบบว่าเป็นเนื้อมา
แจ็ค
ผมไปสีลมมาครับ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ตื้อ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 เวพีวีพีอยู่วะเนี่ย
ไปสีลมนี่เจอเจ๊ปูเป้า
ใจเย็นนะ
NKK I love you.
นี่
จีกามิน I love you
โอ้ย
โอ้โห
ของไม่ขายเลยบอกรักสาวอย่างเดียว
แห่กันเป็นหางเครื่องเลย
สำหรับใครที่วันนี้นะครับเข้ามาไม่ใช่หมูเต๊ะนะฮะ
NKK Skin NKK Skin Gold Herb Body Scrub Smooth and Mask Scrub เซลผิวขจัดเซลไตผิวสองสีไม่แตกตามสะสม
ไอ้แจ็ค
มันเป็น
เขาบอกว่าเป็นสครับที่เป็นสองผิวสีนะครับ แล้วก็ใช่ไหมเนี่ยผมพูดถูกป่ะ NKK Skin นะครับ แล้วก็ขัดสครับเนี่ยเขามาร์กไว้เนี่ยประมาณ 2-5 นาที พอมาร์กเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ล้างออกผิวเนี่ยมันก็จะสว่าง เอ้ยห้ามพูดคำว่าอะไรวะไบส์ไบส์แล้วก็กระโจมใส
แบรนด์ของ NKK นะคะกลิ่นเขาจะแบบคือหอมแบบไม่ได้ฉุนหอมแบบ
ผมจะบอกให้ว่ามันเป็นหอมหอมมาก มันเป็น
อ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
กลิ่นหอมที่แบบมันหอมอ่ะ
ขมิ้นอ่อนๆ
มันหอมดีมากเลยอะ
มันหอมหอมแบบละมุนอ่ะ
สครับตัวนี้นะคะ
ผมอยากรู้ว่ามีเคยใช้บ้าง ยี่ห้อนี้มีหลายคนเคยใช้อยู่ เพราะว่าเราครั้งที่แล้วเรารีวิวเป็นอะไรนะ
ครั้งที่
เป็นเหมือน body serum ค่ะ
body serum
มีแต่คนบอกว่ามันหอมมันใช้ดี
진짜 부드러워요, 진짜.
พอล้างแล้วผิวเนียนนุ่มมากเลย
มาก
You go to
ตัวนี้นะคะ body scrub ตัวนี้นะต้อง
เนี่ย
scrub แล้วก็มาร์กเอาไว้เนี่ยจนมันเป็นมาร์กสีขาวแบบพี่แน็กแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยล้างน้ำ
Tonight
จะผิวจะนุ่มมากตั้งแต่แรกใช้เลย
เร็ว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 
you กลับมาหาชาลีเมื่อไหร่
언제 돌아오는지 찰리한테
You want when
เอาให้คุณไปเคลียร์งานคุณให้เสร็จก่อน
일 같은 거를 다 마무리하고
ให้
อยากกลับมาอยู่นี่เลยไหมกามิน กลับมาอยู่นี่เลยไหม
Yeah.
ตัว
돌아오고 여기서 쭉 사실 건지.
아, maybe long time. 아, 다시 돌아온 날에는 좀 더 오래 있을 예정이에요.
แต่ถ้ากลับมาใหม่ก็เดี๋ยวจะมาอยู่นานขึ้นนะคะ
อ๋อโอเค
You want?
โอ้โห น้ำหนักเพิ่มมันก็ดูเป็นคนตัวใหญ่
เพื่อนๆ อย่าลืมไปเก็บคูปอง TikTok นะคะ ซ้ายมือนะคะ สีแดงๆ ตรงนี้นะ เราจะได้เป็นส่วนลดเพิ่มอีกนะจ๊ะ
มีร้านได้เลย
ไหนพี่แน็กโชว์โชว์โชว์ใกล้ๆหน่อยขอซูม ขอซูม เออ ขอซูม ตัวเนื้อสครับตัวนี้นะคะ พอขัดไปเรื่อยๆนะ มันจะแตกตัวเป็น feel แบบว่าเหมือนมาร์กน้ำนมนะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันซึมลงเข้าผิวนะคะ
คุณ
แล้วก็ค่อยล้าง
เลยที่ไหนมาเยอะเกินนะแจ๊ค
ให้คนเห็นไง
เหมือน
진짜 부드러워요.
오.
한번 만져보시겠어요?
เนี่ยค่ะ เนียนนุ่มมากๆ อยากให้ลองจับกันสักครั้งเลยนะ
진짜 부드러워요.
เป็นบุญวาสนาของนิ้วฉันนะ
จับกันใหญ่
부언니, 부언니
อุ้ยนุ่มจริง
จริง
ก็จับด้วยนะเมื่อกี้
그리고 매끈 엄청 부드러워요. 그냥 느낌이 좋아요. 계속 만지고
ก็คือผิวเรียบเนียนเนียนนุ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ
내 피부지만 계속 만지.
ช่างช่างช่างแตกต่างกับผิว ช่างแตกต่างกับผิวดิฉัน
อะไรเนี่ยอย่านี่
Before after
นี่ผิวเธอหยาบมาก
จะเป็น before after
부드러워. 엄청 soft soft.
นิ่มมากจริง เมื่อกี้จับแล้ว
ทุกคนสวยนะคะสวยสวย 이건 뭐지?
วันนี้ตะกร้ามีอะไรบ้างคะน้อง
วันนี้นะคะเพื่อนๆ มีทั้งสครับนะคะ มี body lotion เนื้อบิงซูนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าทาแล้วแบบซึมเข้าผิวไปเลย แล้วก็ยังมีตัว body lotion ที่เป็นTomato Go นะคะ
아, 로션.
ใช้คู่กันเนี่ยจะดีมาก
로션 이거 느낌이 왜 이래요? 진짜 신기해요.
เป็นผิวแบบ
เนื้อสัมผัสน่าแปลกน่าทึ่งมากเลยนะ
ใช่ เนื้อสัมผัสอันนี้เขาจะเป็นแบบว่าเนื้อสัมผัสบิงซูนะคะ
빙수 재질이라고
오. 오.
แม้แล้วมันซึมเข้าผิวไปเลยนะคะ
หอมมาก 향도 좋아요.
กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ
ตัวนี้นะ body lotion ตัวนี้เนื้อบิงซูนะคะ แบบว่าจะให้ความชุ่มชื่นผิวนะ แล้วก็ใครที่มีผิวแตกลายเนี่ยก็ใช้ได้
그리고 일단 굉장히 부드럽고 그리고 한 번 스크럽 한 번 했는데 일단 확실히 달라졌어요. 그 피부가 매끄럽고 좀 건조한 피부나 이런 좀 굳은 살 이런 데에다가 써도 너무 좋을 것 같아요.
ก็คือนี่ขนาดสครับไปแค่ครั้งเดียวยังเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ผิวเนียนนุ่มขึ้นมากๆ ก็แนะนำให้ใช้กันบ่อยๆนะคะ
찰리.